แล้วก็แบบไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆ อยู่กับคุณครูพี่ใบตองในหน่วยมหัศจรรย์ข้าวพันปีเรื่องการเจริญเติบโตของข้าวและการทำนา เด็กๆ คะต่อไปเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวจังหวะตามข้อตกลงของเด็ก เมื่อมีผู้พูดก็ต้องมีผู้ เดี๋ยวคุณครูพี่ตองจะมาสร้างข้อตกลงร่วมกันกับเด็กก่อนนะคะก่อนที่จะทำกิจกรรมโดยคุณครูพี่ใบตองนะคะจะให้เด็กๆหาพื้นที่ส่วนตัวเมื่อครูพูดปุ๊บเด็กกางแขนออกยืนขึ้น แล้วมือเนี่ยห้ามชนกับเพื่อนเด็กวิ่งไม่ได้นะคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าจะชนกับเพื่อนคนอื่นเด็กยังไม่ส่งเสียงดังนั้นเมื่อเด็กได้พื้นที่หาส่วนตัวเอามือลงแล้วรอฟังว่าคุณครูจะพูดว่าอะไรนะคะคุณครูพูดว่าข้าวเปลือก ให้เด็กเอามือแตะที่ที่ไหล่ตามเสียงจังหวะแทมบูรีนเช่น ข้าวเปลือก ต่อไปถ้าคุณครูพี่ใบตองพูดว่าต้นกล้าให้เด็กเอามือน้อยๆของเด็กกดไปที่ที่ตักตามเสียงจังหวะแทมบูรีนนะคะ ต้นกล้า ต่อไปถ้าคุณครูพี่ใบตองพูดว่าต้นกล้าออกรวงให้เด็กเดินหนึ่งก้าวตามเสียงจังหวะแทมบูรีนอย่างนี้นะคะ ต้นกล้าออกรวง แบบนี้ค่ะ ต่อไปถ้าคุณครูพี่ใบตองพูดว่ารวงข้าวให้เด็กๆกระโดดตามเสียงจังหวะแทมบูรีนแบบนี้นะคะรวงข้าว คุณครูพี่ใบตองขอทวนอีกครั้งนะคะ ถ้าคุณครูพี่ใบตองพูดว่าต้นกล้าให้เด็กทำอะไรคะ
แต่อะไรแต่อะไร
ถ้าคุณครูพูดว่าต้นข้าวต้นกล้าให้เด็กเอามือแตะที่พี่ขาถ้าคุณครูพูดว่าข้าวเปลือกให้เด็กเอามือแตะที่พี่ไหล่ พอเป็นต้นกล้าแล้วเราก็ค่อยเอามือลงมาที่ตักแบบนี้แล้วถ้าคุณครูพูดว่าต้นกล้าออกรวงให้เด็กๆเดินตามเสียงจังหวะ เมื่อออกต้นกล้าออกรวงเสร็จแล้วเป็นรวงข้าวต่อไปรวงข้าวนี่จะอัปเกรดใหม่นะคะจะกระโดดขึ้นตามเสียงจังหวะแทมบูรีนรวงข้าว อ่า อ่ะ ถ้าคุณครูพูดว่าข้าวเปลือกให้เด็กทำอะไรคะ ถ้าคุณครูพูดว่าต้นกล้าให้เด็กเอามือแตะที่ไหน ถ้าคุณครูพูดว่าต้นกล้าออกรวงให้เด็กทำอะไรคะ เดิน ถ้าคุณครูพูดว่ารวงข้าวให้เด็กทำอะไรคะ
กระโดด
กระโดดเก่งมากเลยค่ะเด็ก ตกจากขึ้นฟ้าบอกเด็กว่า อย่าส่งเสียงดังนะจะความเข้าใจว่าที่คุณครูพี่ใบตองสอนไปเมื่อตะกี้นี้เด็กๆเข้าใจกันหรือเปล่า อ่ะขอเชิญน้องมานีค่ะ นะน้องมานี เล่าให้เพื่อนฟังว่า อ่ะข้าวเปลือกหนึ่งสอ สามเข้าเปลือก ตามจังหวะ อ่าพอคุณครูพูดว่าต้นกล้าหมุนตัวให้เต็มตัวตามเสียงจังหวะแทมเบอรีนต้นกล้า อีกครั้งเดียวค่ะให้ โอเคแต่ว่าน้องมาตีเข้าใจกิจกรรมเด็กๆคะ หาพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง กางแขนออกอ่ะเด็กๆคะก่อนที่เราจะไปฟังหนังสือการข้อตกลงเรามาอบอุ่นร่างกายกันก่อนค่ะเด็กๆชูมือขึ้นมา หมุนที่ที่หลังสิบครั้งปฏิบัติหนึ่งสองสามสี่ห้า เดี๋ยวตัวนะใส่กัน เข้าเปลือก ต้นกล้า ต้นกล้าเอ็น ต่อไปต้นกล้าออกรวง เดินค่ะต้นกล้าออกรวงเดิน ต่อไป ลงข้าว ต้นกล้า ต้นกล้า ต้นกล้าไป ข้าวเปลือก รวงข้าวไปเป็นต้นกล้าออกรวง หายใจ หายใจออกต่อไปเด็กๆค่อยๆนอนตะแคงช้าๆหันหน้าตะแคงนะคะแล้วค่อยเอามือน้อยๆของเด็กๆดันพื้นขึ้นมาช้าๆเพื่อไม่ให้ร่างกายของตัวเองบาดเจ็บ จากที่เด็กๆได้เคลื่อนไหวตามข้อตกลงของคุณครูที่ไปก่อนแล้วเด็กๆคะเด็กๆคิดว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร มีข้าวเปลือกมีต้นกล้ามีต้นกล้าออกรวงแล้วก็รวงข้าวที่คุณบอกพูดสร้างข้อตกลงไปเมื่อสักครู่นี้เด็กๆคิดว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับข้าว แล้วเรื่องอะไรอีกคะ การอะไรคะต้นข้าวค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็โตขึ้นการจะเจริญเติบโตของต้นข้าว เด็กๆคะต่อไปคุณครูพี่ตองจะพาเด็กไปเรียนเสริมประสบการณ์ประสบการณ์เรื่องการเจริญเติบโตของข้าวและการทำนาก่อนที่เด็กจะไปเรียนเรามาท่องคำคล้องจองก่อน โดยคำคล้องจองการปลูกข้าวนะคะเรามาสร้างข้อตกลงกันก็คือหนึ่งคุณครูพี่ตองจะอ่านให้ฟังก่อนครั้งที่สองคุณครูจะให้เด็กอ่านตามครั้งที่สามคุณครูจะให้เด็กอ่านไปพร้อมพร้อมกันครั้งแรกคุณครูพี่ตองอ่านให้ฟังก่อนเด็กมีเสียงไหมคะยังไม่มีให้คุณครูพี่ตองอ่านให้ฟังก่อนครั้งที่สองคุณครูให้เด็กอ่านตามก็คือครูพี่ตองอ่านให้เด็กก็อ่านตามนะคะครั้งที่สามครูให้เด็กอ่านไปพร้อมพร้อมกัน ดูสิครั้งแรกคุณครูให้อะไรคะ อ่านให้ฟังก่อนครั้งที่สองครูให้เด็กอ่านตามครั้งที่สามครูให้เด็กอ่านไป ครูอ่านให้ฟัง ครั้งที่สองครูให้ทำอะไรคะ
อ่านด้วย
อ่านตามครั้งที่สามครูให้ทำอะไรคะ
อ่าน อ่านไปพร้อมๆกัน
ขอบคุณน้องตามใจค่ะคุณน้องตบมือให้น้องตามใจหน่อย คำคล้องจองการปลูกข้าวการทำนาข้าวชาวนาต้องไถ
สาม
หว่านเมล็ดลงไป ไถน้ำเข้านา ค่อยอ่านฟังนะคะอ่าน คำคล้องจอง การปลูกข้าว หว่านเมล็ดลงไป จากที่เด็กๆได้อ่านคำคล้องจองการปลูกข้าวเด็กๆคิดว่าการปลูกข้าวจากคำคล้องจองมีวิธีการอะไรบ้าง
ไถนาเข้านา
อ่าไถนามีการอะไรคะ หว่านเมล็ดลงไป ไถน้ำเข้านาถูกต้อง แล้วก็มีการอะไรอีกคะ การปักดำ การเพาะชำหลังจากที่เด็กปลูกไปแล้วอยากให้ต้นข้าวของเด็กแข็งแรงขึ้นเด็กต้องใส่อะไรลงไปคะ
ยา
ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเพื่อให้ต้นข้าวเจริญเติบโตแล้ว เด็กๆคะจากคำคล้องจองถ้ามีแมลงมากัดต้นข้าวของเด็ก เด็กต้องใส่อะไรลงไป
ใส่ยาฆ่าแมลง
ใส่ยาฆ่าแมลงแล้วถ้าสมมติว่ามีหญ้าขึ้นมาในนาข้าวเด็กจะทำยังไงคะ
ยาตัดหญ้ายาตัด
อ๋อตัดหญ้าหรือว่าถอนหญ้าออกนั่นเองค่ะแปลว่าเด็กเข้าใจที่คุณครูไปตองพาทำของจองและเด็กคะ
ตัดหญ้าอาจจะตัดข้าวไปด้วย
แล้วมีการเจริญเติบโตของข้าวเริ่มจากอะไรคะจากคำคล้องจอง
หลอดไว้
อีนี่เขาเก็บ
จาก การหว่านเมล็ด
ใส่ใส่ยา
เด็กๆคะ ต่อไปคุณไม่ต้องมีคำถามมาตรวจสอบความเข้าใจของเด็กเด็กๆคิดว่าการเจริญเติบโตของต้นข้าวเนี่ยมีอะไรบ้าง ตามความคิดของเด็กๆได้เลยนะคะ
มีมีรากแล้วก็มีลำต้นแล้วก็มีใบข้าวแล้วก็มีเมล็ดแล้วก็มี ดอก
ขอบคุณน้องมารีค่ะเมื่อตบให้น้องมารีหน่อย ต่อไปเด็กๆคิดว่าการทำนาเริ่มจากอะไรก่อนคะการทำนาขั้นแรก
เริ่มจาก ปลูกเริ่มจากปลูก
เริ่มจากการปลูกใช่ไหมคะ
เริ่มจากเอามาไว้ก่อนก่อนเสร็จแล้วก็รอเสร็จแล้วก็ฉีดเอาน้ำใส่ลงไปเสร็จแล้วถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วก็ฉีดยาฆ่าแมลง
โอเค อ๋อเอาน้ำใส่ลงไป ต่อไปคุณก็ไม่ต้องจะพาเด็กๆไปหาคำตอบจากที่คลิปวิดีโอ สวัสดีค่ะเด็กๆอยู่กับคุณครูพี่ใบตองวันนี้คุณครูพี่ใบตองจะพาเด็กไปเรียนหน่วยมหัศจรรย์ข้าวพันปีเรื่องการเจริญเติบโตของข้าวและการทำนาชาเด็กๆอยากรู้แล้วคุณครูพี่ใบตองจะพาเด็กไปเรียนรู้พร้อมกันหรือยังคะ
เปลือกนะคะก็จะกลายเป็นต้นกล้านะคะต้นกล้าที่ยังไม่มีรวงที่ได้เตรียมไว้แล้วนะคะชาวนาจะชอบน้ำมากๆเลยนะคะเพราะว่าต้นข้าว
สวัสดีค่ะเด็กตอนนี้เด็กก็ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะเด็ก
สถานีบ้านพ่อแล้วกับ
เลยค่ะเด็ก
ต้นกล้า ต้นข้าวภาษาอังกฤษอ่านว่า rice plant เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ R I
I
C
C
E
E
rice
Rice
P
P
L
L
A
A
N
N
T
T
plant
Pan
rice plant
Rice plant
ต้นข้าว
ต้นข้าว
พูดว่า rice farming
Rice farming
สะกดพร้อมกันนะคะ R
R
I
I
C
C
E
E
rice โตของข้าวนะคะมีทั้งหมดสี่ระยะ ระยะแรกก่อนที่ที่ต้นข้าวจะเกิดที่ต้นข้าวเป็นอะไรก่อน
เป็นเมล็ดไม่เมล็ด
เป็นเมล็ดหรือว่าข้าวเปลือกพอข้าวเปลือกนานๆไปปุ๊บกลายเป็นอะไรคะ
ไม่ใช่ตัก กลายเป็นกลาย
เป็นเป็นต้นกล้าอ่อนๆจากเมล็ดกลายเป็นต้นกล้าอ่อนๆยังเขียวๆสูงประมาณเท่านี้ค่ะเหมือนในนี้เลยที่ครูเอามาต้นกล้าอ่อนๆเป็นแบบนี้
เป็นต้นกล้า
เมื่อต้นกล้าอ่อนๆต่อไปกลายเป็นอะไรคะ
กลายเป็นสีเหลืองเสร็จแล้วก็สีเขียว
มีเมล็ดข้าวต้นกล้าก็ยังเป็นสีเขียวอยู่เราเรียกว่าต้นกล้าออกรวง
ต้นกล้าออกรวง
ต่อไปต่อไปเป็นระยะที่
สีเหลืองสีเหลือง
สี่ ต้นข้าวของเราหรือทองอร่ามเมล็ดข้าวเราเรียกว่าระยะรวงข้าว
โอ้ โอ้
ทวนอีกครั้งนะคะระยะที่หนึ่งเป็นข้าวเปลือกอยู่ ระยะที่สองจากที่ข้าวเปลือกจะล้างเป็นต้นกล้าต้นที่มีสีเขียวแบบนี้และต้นกล้าเมื่อมีรวงข้าวเกิดขึ้นมาเราเรียกว่าต้นกล้าที่ออกรวงระยะที่สามต้นกล้าออกรวงต่อไประยะที่สี่จากต้นกล้าออกรวงแล้วกลายเป็นรวงข้าวก็จะมีรวงข้าวสีทองอร่ามแบบนี้นะคะเด็กๆเห็นไหมคะนี่ค่ะเป็นเม็ดข้าวสีทองอร่ามแบบนี้เขาเรียกว่าระยะที่สี่ระยะรวงข้าวนั่นเองค่ะเด็กๆ จากคลิปวิดีโอให้เด็กได้เรียนรู้แล้วว่าการเจริญเติบโตของข้าวมีกี่ระยะต่อไปเด็กจากคลิปวิดีโอนะคะเด็กๆคิดว่าการทำนาเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างแรกเขาทำอะไรคะ เขาไถนาก่อนแล้วจากนั้นเขาทำอะไรต่อคะ
ปู
ปลูกโดยการทำอะไรเนี่ย
ปู
เอาแม่ข้าว
โดย
โรยไปเป็นการหว่านเป็นการหว่านเมล็ดให้เมล็ดโตมาแต่ว่าในนาของตัวเองแล้วก็มีน้ำเยอะๆเนี่ยเขาเรียกว่าการทำอะไรคะ
โดยค่ะ โดย เอานั้น อ่า
การดำนาข้าวนี่แบบนี้เขาปักปักปักคุณผู้ชมให้เด็กออกมาสีต้นข้าวของเด็กเริ่มจากแปลงนาปุ๊บดูก่อนนะคะ ดูสิ จะให้เด็กมาปลูกต้นข้าวคนละสามต้น เอามาจากที่พี่น้องเอามาจากที่พี่หลานเอามา ดูเลยค่ะ ดูเขากันหน้า ต่อไป คุณครูขึ้นไปตอง เด็กดูซิว่าเพื่อนตอบถูกไหมเด็กใช้สมาธิดูค่ะโอ้ ขอบคุณน้องพี่ดินค่ะค่ะเพื่อนตบมือ ค่ะเด็กๆหลังจากที่เราได้ปลูกต้นข้าวไปจริงๆแล้วเรามาทบทวนกันค่ะว่าการทำนาทำอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะคะเด็กๆก็ไถนาก่อนจากที่เด็กไถนาเสร็จขั้นตอนที่สองเนี่ยปลูกต้นข้าวลงไปไม่ว่าจะเป็นการปักดำหรือว่าการหว่านเมล็ดนะคะ ขั้นตอนที่สามเมื่อต้นข้าวต้นข้าวของเด็กจะเริ่มเติบโตออกรวงสีทองเหลืองอร่ามแล้ว ชาวนาก็จะเก็บเกี่ยวข้าว เมื่อเราเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็จะมาสู่ขั้นตอนการสีข้าวก็คือการนำข้าวเปลือก แบบนี้สีทอง นำไปสีเป็นข้าวสารแบบนี้ค่ะเด็กๆต่อไปคุณครูพี่ใบตองได้ให้เด็กปลูกข้าวไปจริงๆแหละคุณครูพี่ใบตองจะให้ต่อไปคุณครูพี่ใบตองจะพาเด็กไปปลูกต้นข้าวของจริง เด็กตั้งใจดูนะคะเพราะว่าเวลาคุณพี่ใบตองจะมีที่ตักดินเด็กเห็นดินไหม ดินนี้ไว้ใช้สำหรับปลูกข้าวแล้วก็จะมีเปลือกข้าวที่ครูพี่ใบตองเอาไปแช่น้ำไว้หนึ่งคืนเพื่อให้ต้นข้าวเจริญเติบโตได้ดี ตักดินขึ้นมา ดินก็มาใส่แบบนี้เด็กๆไม่ต้องใส่เยอะนะประมาณ ประมาณเท่านี้นะคะ ประมาณนี้นะคะเด็กใส่ไม่เยอะมากใส่ประมาณครึ่งแก้วแบบนี้ จากนั้นจะให้เด็กเอาเมล็ดข้าวที่ครูพี่ใบตองเตรียมไว้แช่น้ำไว้หนึ่งคืนใส่ลงไปไม่ใส่เยอะมากนะคะเพราะว่าถ้าเราใส่เยอะต้นข้าวที่โตมามันจะเบียดกันทำให้ต้นข้าวเนี่ยเจริญเติบโตไม่เต็มที่เด็กใช้มือกดกดกดที่เม็ดข้าวลงไป แล้วก็ดินกบไว้ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะวิธีการปลูกข้าวในแก้วของเด็กๆก่อนที่เด็กจะมาปลูกต้นข้าวในแก้วครูพี่ใบตองมีข้อตกลงมาให้เด็กได้ทำร่วมกันเมื่อเด็กๆก่อนที่จะทำเด็กต้องเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบและเชื่อฟังข้อตกลงของครูพี่ใบตองฟังครูให้ตักดิน ไม่เยอะมากเท่าไหร่คะเท่าแก้วใบนี้ตักหนึ่งครั้งก็พอโอเครับทราบไหมคะ
รับทราบ
อ่ะ ทวนอีกครั้งการปลูกตักดิน
ตักดินตักดินหนึ่งช้อนหนึ่ง
หนึ่งครั้ง ช้อนเสร็จแล้วให้เด็กหยิบเปลือกข้าวหยิบมือไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าถ้าเราหยิบใส่เยอะต้นข้าวจะเจริญเติบโตไม่เต็มที่จะเบียดกัน
มันจะเบียดกัน
ต่อไปเด็กก็ใช้มือเด็ก เอาต้นข้าวเนี่ยเด็กข้าวเอาดินกบกบกบแบบนี้นะคะไม่ต้องกบลึกมากต้นข้าวจะ จะให้เด็กไปสีข้าวค่ะ ตัวเตรียมตัวคุณจะเปิดโรงสีให้ดูนะเด็กพร้อมจะสีข้าวยังคะ โอเคหนึ่งสองสาม ค่ะ ไม่ต้องเอาข้าวเปลือกลงไปแล้วนะเดี๋ยวซึ่งสีข้าวเลย
ตื่นเต้นอ่ะ
ข้าวเปลือก
เอา
กำลังจะสีแล้ว
ไม่รู้
หนึ่งสอง ความเข้าใจบัตรที่เด็กๆเรียนมาเป็นข้าวไทยกันค่ะเด็กๆคะการเจริญเติบโตของต้นข้าวมีกี่ระยะคะ
สี่
สี่ระยะระยะแรกเรียกว่าระยะอะไรคะข้าวอะไรเอ่ยข้าวเปลือกระยะที่สองเรียกว่าระยะต้นกล้าระยะที่สามคือระยะต้นกล้าออกรวงระยะที่สี่คือรวง ข้าว เด็กๆคะแล้วการทำนาปลูกข้าวเนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้าง อ่ะ ดูสิ การทำนาปลูกข้าวมีสี่ขั้นตอนขั้นแรกอะไรคะ
เกี่ยวค่ะ
การไถนาชาวนาใช้ควายในการไถนา เด็กๆคะถ้าสมมติว่าเรา ทำนาแบบไม่ถูกวิธีเด็กๆคิดว่าจะเป็นอย่างไรคะ
จะไม่มีเติบโตค่ะ
ต้นข้าวจะไม่เจริญเติบโต
แล้วไม่มีข้าวกิน
เราก็จะไม่มีข้าวกิน
ขอจ้างงาน
เราก็จะอดอาหารเพราะเราไม่มีข้าวข้าวไม่โตใช่ไหมคะ คุณครูพี่ใบตองก็ขอขอบคุณเด็กๆเด็กๆอยู่กับคุณครูพี่ใบตองในกิจกรรมเกมการศึกษาเกมการเจริญเติบโตของข้าวและการทำนาก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้เกมการศึกษาคุณครูพี่ใบตองมาสร้างข้อตกลงร่วมกันกับเด็กๆก่อนอ่ะเด็กๆคะถ้าคุณครูพี่ใบตองพูดว่าตึงตึงตึงเชิญทำกิจกรรมได้ค่ะให้เด็กทำกิจกรรมพร้อมกัน ข้อที่สอง ถ้าเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วให้เด็กๆชูมือขึ้นแล้วคุณครูพี่ใบตองจะไปตรวจสอบเด็กๆว่าที่เด็กๆทำมาเนี่ยถูกหรือเปล่าข้อที่สามถ้าคุณครูพูดว่าตึงตึงตึงเชิญเก็บอุปกรณ์คุณครูจะให้เด็กต่อแถวเอาอุปกรณ์ที่เด็กทำมาเก็บให้เรียบร้อยนะคะใส่ไว้ในตะกร้าเหมือนเดิม อ่ะทวนอีกครั้งนะคะข้อที่หนึ่งถ้าคุณครูพูดว่าตึงตึงตึงให้เด็กๆทำกิจกรรมได้พร้อมๆกันข้อที่สองถ้าคุณครูบอกว่า ให้เด็ก ที่มีคุณครูพี่ใบตองมี การ์ดมาให้เด็กๆ สี่ใบบัตรแรกนะคะจะเป็นเรียงลำดับการเจริญเติบโตของต้นข้าวให้เด็กสังเกตคำว่าข้าวค่ะจะมีสีต้นข้าวสีเขียวแสดงว่าบัตรนี้ให้เด็กนำเปลือกข้าวมาไว้ที่แม่จากเปลือกข้าวเป็นอะไรคะ ต้นกล้าต้นกล้าระยะที่สามเป็นต้นกล้าออกรวงระยะที่สี่เป็นรวงค่ะต่อไปบัตรการ์ดที่สองจะเป็นเรียงลำดับการทำนาข้าว โดยคุณครูจะให้เด็กๆนำบัตรการปลูกต้นข้าวนำมาเรียงใส่ไว้ในลำดับหนึ่งสองสามสี่ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างต่อไปบัตรที่สามเป็นเรียงลำดับการสีข้าวเด็กสังเกตสัญลักษณ์สีข้าวนะคะให้เด็กเอาเปลือกข้าวสีเหลืองแล้วไปใส่ที่เครื่องสีจากนั้นเป็นอะไรคะ
ข้าวสารข้าวสาร
ข้าวสารนั่นเอง อ่ะต่อไป แบบที่สี่
นั่งไม่สวยอ่ะ
คุณครูไม่ต้องสังเกตคำว่าเป็นเกมเรียงลำดับการปลูกข้าวมีสองวิธีสังเกตรูปการ์ตูนที่มีรูปชาวนาแล้วคำว่าเลขสี่ก็คือถามว่ามีการปลูกข้าวกี่วิธีนั่นเองค่ะให้เด็กนำต้นข้าวเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้เท่ากับว่ามีกี่วิธีวิธีที่หนึ่งคือหว่านข้าววิธีที่สองก็คือการดำนา ต่อไปคุณครูที่ตองจะให้เด็กแต่ละกลุ่มตั้งอุปกรณ์
โอ้โห
ตึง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  หลังจากที่เด็กได้เล่นเกมการศึกษาเกมเกี่ยวกับการเรียนรู้ของข้าวและการทำงานและคุณครูที่ไม่ต้องมีคำถามมาถามหลังจากที่เด็กได้ทำกิจกรรมแล้วค่ะ เด็กๆคะการเจริญเติบโตของต้นข้าวเนี่ยมีกี่ระยะคะ
สี่สาม
สี่ระยะ ระยะแรกคือระยะที่หนึ่งเรียกว่าระยะอะไรคะ
ระยะ
ระยะที่สองคะ
ระยะของต้นต้นกล้าต้นกล้าออก
ต้นกล้า ต่อไประยะที่สามเรียกว่าต้นกล้า
ต้นกล้าออก
ระยะที่สี่เรียกว่าอะไรคะ
ต้นกล้าออก
รวงข้าว ระยะที่สี่เรียกว่าระยะรวงข้าว
รวงข้าว
การทำนามีกี่ขั้นตอนคะ
มีสี่ขั้นตอน
มีสี่ขั้นตอนขั้นตอนแรกเราจะทำอะไรก่อน
เขาก็จะให้ไถนา
ไถ ขั้นที่สองให้ทำอะไรคะ
ให้มาเก็บเกี่ยวต้นข้าว
ปลูกอะไรคะปลูกข้าว การปลูกต้นข้าวมีกี่วิธี
หนึ่งสอง
สองวิธี วิธีแรกคือการอะไรคะหว่านเมล็ด
โล มา
วิธีที่สองก็คือการทำอะไรคะ
ตามนา
ต่อไปหลังจากปลูกข้าวเสร็จขั้นตอนที่สามคือการอะไรเอ่ย
เก็บเกี่ยวเกี่ยว
เก็บเกี่ยว ขั้นตอนที่สี่คือ
เขาจะ
เอาเก็บเกี่ยวแล้วก็เอาไปทำอะไรต่อ
ไปลงสี
ไปลงสีเพื่อที่จะสีข้าว เอ๊ะเราจะเอาข้าวอะไรไปสีก่อน
ข้าวเปลือกข้าวเปลือก
เอาข้าวเปลือกเอาข้าวเปลือกไปสีใส่เครื่องสีข้าวอย่างนี้กลายเป็นอะไรคะ
เอาข้าว
ค่ะ
ให้เรากิน
โอ้แต่ว่าที่เด็กเรียนไปเมื่อสักครู่นี้เข้าใจกันมากเลย ต่อไปเป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์โดยคุณครูพี่ใบตองนะคะมีกิจกรรมสามอย่างมาให้เด็กได้เลือกทำกิจกรรมแรกนะคะกิจกรรมทำร่มของหนูกิจกรรมที่สองประดิษฐ์วัฏจักรสร้างเกิด กิจกรรมที่สามฉีกปฏิ อุปกรณ์ที่ใช้ในการป้องกันฝนและฝ้าตกตะกาวนะคะเด็กหันหน้ามาค่ะก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเรามาสร้างข้อตกลงกันก่อนว่าเมื่อเด็กๆมารับอุปกรณ์เด็กอย่าเพิ่งทำรอฟังเสียงสัญญาณคุณครูที่ไปต่อถ้าคุณครูที่ไปต่อพูดว่าตึ้งตึ้งตึ้งเชิญทำกิจกรรมได้ค่ะเด็กลงมือทำกิจกรรมศิลปะข้อที่สองคุณครูขอความร่วมมือจากเด็กๆนะคะให้ตัดกระดาษเสร็จแล้วเอาขยะใส่ในตะกร้าที่คุณครูที่ไปตองเตรียมไว้ให้นะคะ เด็กรับทราบไหมคะ ข้อที่หนึ่งเมื่อเด็กมารับอุปกรณ์เด็กอย่าเพิ่งทำให้เด็กฟังเสียงสัญญาณตึงตึงตึงข้อที่สองเมื่อเด็กตัด โดยครูพี่ใบตองมีกระดาษให้เด็กนะคะให้เด็กระบายสีให้สวยงามจากนั้นครูจะให้เด็กเอาหน้าของตัวเองตัดก่อนนะคะ ตัดหน้าของตัวเองเอาไปติดไว้ ที่หนูระบายสีจากนั้นครูจะให้เด็กพับกระดาษตามรอยเส้นสีดำเข้ามา ให้เป็นลมแล้วเด็กก็ระบายสี เด็กสามารถต่อเติมกิจกรรมของเด็กๆได้นะคะอ่ะอันดับแรกคุณครูทำอะไรคะ ระบายสีให้เด็กๆระบายสีก่อนระบายสีวงกลมให้เรียบร้อย และอย่าลืมเขียนลงไปนะคะคำว่าก้อนเมฆ ดวงอาทิตย์น้ำแล้วก็ฝนระบายสีให้สวยงามแล้วก็เขียนไปพร้อมๆกับคุณครูพี่ใบตองจากนั้นครูจะให้เด็กๆเอากรรไกรขึ้นมา ตัดวงกลม วงหนึ่งวงสองวงสามวงสี่จากนั้นครูจะให้เด็กๆเอาปากกาแล้วมาติดไว้ที่ช่องวงกลมช่องนี้นะคะ อ่ะทวนอีกครั้งค่ะอันดับแรกครูที่เราจะให้เด็กละเป็นกิจกรรมชีปฏิปรากฏการณ์และอุปกรณ์ที่ใช้ในช่วงหน้าฝนค่ะโดยคุณครูพี่ใบตองมี กระดาษ รูปภาพปรากฏการณ์และการแกะตัวมาให้เด็กได้เลือก มีกาวมีผ้าเช็ดมือนะคะให้เด็กคุณครูจะสาธิตให้ดูก่อนว่าอันดับแรกครูจะให้เด็กฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ เล็กๆนะคะจะได้สวยๆชิ้นประมาณเท่านี้ค่ะแล้วให้เด็กทากาวลงในรูปภาพให้สวยงาม ทากาวทากาวให้เด็กติดลงไป เมื่อเด็กติดเสร็จแล้วให้เด็กใช้ที่กรรไกรของเด็กๆตัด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  เป็นรูปร่างนะคะ อ่ะทวนอีกครั้งค่ะ อันดับแรกคุณพี่ตองจะให้เด็กฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆติดลงไปให้เด็กติดทากาวติดลงไปเสร็จแล้วให้เด็กเอากรรไกรมาตัดให้สวยงามเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วนะคะตัดแรก คะจากที่เด็กได้ทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ไปเด็กรู้สึกอย่างไรบ้างคะ เด็กชื่นชอบกิจกรรมไหนมากที่สุดคะ
กิจกรรม กิจกรรมระบายสี
เล่นเกมตักน้ำใส่นาค่ะนั่นเองค่ะ
ไม่รู้ตั้งไปก่อนแล้ว
ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมเรามาฟังวิธีที่ครูพี่ตองสาธิตกันค่ะโดยอันดับแรกนะคะครูพี่ตองจะให้เด็กตักน้ำในถ้วยนี้
แล้วก็ไปทางนี้
รอฟังเสียงสัญญาณค่ะคุณครูว่าหนึ่งสองสามไป ให้เด็กวิ่งออกไปแบบนี้อ้อมครูให้
แม่มาบอก
เด็กๆเอานะ ช่วยๆกันนะคะ แล้วเด็กวิ่งกลับมาอ้อมกลวย แล้ววางขันลง แตะมือเพื่อนแบบนี้วิ่ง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 ขวากัน อ่ะ มาดิคะ เด็กคุณทำอะไรเอ่ย แล้วฟังเสียงสัญญาณพูดว่าหนึ่งสองสามไปเด็กวิ่งวิ่งไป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 อ้อมกลวย แล้วทำยังไงต่อ ตั้งน้ำใส่นี้เทลงไปแล้วก็วิ่งกลับมา แล้วทำยังไงต่อคะ เอาขาใส่ในกระมังแล้วใส่เพื่อนอย่างนี้แล้วก็เขี่ยไปอยู่ข้างหลัง เด็กเข้าใจกันไหมคะ นี่คือรอยลูกค้าผมไม่ไปตองขออาสาสมัครหนึ่งคน ถ้าคุณครูพูดว่าหนึ่งสองสามไปก็คือวิ่งไปแบบนี้อ้อมกลวยแบบนี้นะคะเด็กแล้วเอาน้ำใส่ในนาข้าวแล้ววิ่งกลับมาอ้อมกลวยแล้วทำยังไงเอาวางไว้แตะมือเพื่อนก่อนแตะปุ๊บไปอยู่ข้างหลังโอเคแปลว่า โอเคค่ะต่อไป เรียบร้อยหมดแล้วต่อไปคุณครูพี่ใบตองมีคำถามมาตรวจสอบเด็กที่เรียนไปว่าเด็กเข้าใจกันหรือเปล่าคะเด็กๆคะการเจริญเติบโตของต้นข้าวมีกี่ระยะคะ อ่ะระยะแรกคือระยะอะไรเอ่ย ข้าวเปลือก ระยะที่สองคือ ต้นกล้าระยะที่สามคือ ระยะที่สี่คือ รวง แปลว่าเด็กๆเข้าใจกันแล้วมาเนี่ยมีกี่ขั้นตอนคะสี่ขั้นตอนขั้นตอนแรกทำอะไรคะ
เกี่ยว
ไถไถอะไร
เกี่ยว
สอง
สองสอง
อะไรคะ ปลูกข้าวปลูกข้าวปลูกต้นข้าวสามเลยคะเกี่ยวเลยคะ สี่สีข้าวเอาข้าวไปสีแล้วการปลูกข้าวมีกี่วิธี สองการอะไรหว่านอะไรคะหว่านเมล็ดกับอะไรการดำต้นกล้าดำนาแล้วสีข้าวเนี่ยเราเอาข้าวเปลือกไปใส่อะไรคะ
ไปใส่ลง
สีกลายเป็นข้าวสารอ่าแต่ว่าเด็กๆเข้าใจเอาแตะหัวแตะ ฝนเนี่ยไม่ตกลงมาที่นาของเราจะเป็นอย่างไรคะ มีข้าวที่ยังนะคะ อ่ะต่อไปคุณครูพี่ใบตองค่ะมาประเมินความพึงพอใจของเด็กๆให้เด็กๆมาต่อแถวสติ๊กเกอร์ถ้าเด็กๆชอบกิจกรรมให้เด็กเอาหัวใจติดที่ชอบที่หน้ายิ้มแต่ถ้าเด็กไม่ชอบเด็กติดที่หน้าเศร้า อ่ะ เด็กๆมาต่อแถวค่ะเด็กหญิงเชิญมาต่อแถว